หมวดที่ 6 รู้ไว้ใช่ว่า ถ้าผมจำไม่ผิด เคยอ่านประวัติของบรมครูแพทย์ หมอชีวกโกมารภัจจ์ ก่อนที่ท่านอาจารย์จะให้จบการศึกษา ให้นักเรียนทุกคนออกไปหาพืชที่เป็นยามาให้มากที่สุด แต่หมอชีวกท่านไม่ยอมไป อาจารย์จึงถามว่าเพราะอะไร ท่านตอบว่า พืชทุกชนิดเป็นยา อาจารย์จึงให้จบได้ ถ้าท่านเคยอ่านตำราสมุนไพรไทย หรือปัจจุบันเรียกว่า แพทย์แผนไทย ท่านจะต้องประทับใจในภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ แต่น่าเสียดายที่มรดกของบรรพชนที่สร้างเอาไว้ กลับถูกทำให้ด้อยคุณค่าไปนาน จนแทบจะหาคนรู้จริงมาสืบทอดได้ยาก ในขณะเดียวกัน พืชสมุนไพรก็ต้องถูกทำลายไปพร้อมกับการบุกรุกป่า โค่นป่า ทำให้หาตัวอย่างดูได้ยาก อย่างไรก็ตามก็เป็นที่น่ายินดี ที่ยังมีผู้รู้และเห็นคุณค่า ได้พยายามรณรงค์นำกลับมาใช้ในบางโรงพยาบาล ทำให้ประหยัดงบประมาณได้หลายสิบล้านบาท สมุนไพรที่หลวงพ่อจรัญบอกกับญาติโยมว่า เชื่อเถอะยังมีมากแต่ไม่มีผู้รวบรวมเอาไว้ ผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็จดจำกันเองที่นำมาเผยแพร่นี้ก็เป็นจังหวะที่ผมอยู่ในช่วงที่ญาติโยมมาขอคำแนะนำพอดีก็เลยได้จดบันทึกเอาไว้ ส่วนยาที่เป็นตำรับยาที่เห็นบ่อยก็คือ ยาใบบัวที่รักษาเกี่ยวกับระบบประสาทบำรุงประสาท หลวงพ่อมักจะสั่งลูกศิษย์ให้ไปเจียดมาให้ นี่ไม่ใช่โรคบ้านะ คนละอย่างกันสมุนไพรที่หลวงพ่อจรัญเมตตาแนะนำแก่ญาติโยมเท่าที่เก็บมาได้มีดังนี้ ข้อ 1 น้ำผึ้งกับผิวมะนาว ทาหน้าเป็นประจำ ผิวหน้าจะตึงไม่เหี่ยวย่น 2. น้ำส้มมะขามหรือมะขามเปียก ถ้าเอามาสระผม ผมจะอ่อนสลวย 3. เลือดกำเดาออกให้เอาใบพุทรามาต้มดื่ม 4. โรคกระเพาะ ให้เอากล้วยน้ำว้าดิบ ฝานบางๆ ตากแดดให้แห้งสนิท แล้วมาป่นเป็นแป้ง ตักเข้าปากครั้งละช้อนคาว แล้วดื่มน้ำตามมากๆ แต่ถ้าเป็นโรคไต เอาเปลือกงิ้วแดงมาสับ ต้มน้ำดื่มต่างน้ำ โรคตับแข็ง กินบอระเพ็ดวันละ5แว่น ยาวประมาณ2เซนติเมตร หรือ1องคุลี โดยเฉพาะคุณแม่ที่ทานยาดองหลังคลอดบุตร และจะรักษาโรคมะเร็ง หรือโรคท้องมารจะต้องลงด้วยนะโมพุทธายะ ยาอายุวัฒนะ ประกอบด้วย เกลือเม็ด3ส่วน บรเพชร5ส่วน มะขามเปียก7ส่วน นำมาผสมบดรวมกัน ทานเช้าเย็นหรือก่อนนอน ครั้งละก้อนเท่าหัวแม่มือ ถ้าท้องเฟ้อ มดลูกเสีย ได้กันมา15ปีไม่มีลูก ทานยานี้แล้วปรากฏว่า ปัจจุบันมีลูก3คน รักษาโรคมะเร็งระยะใหม่ๆ ก็สามารถใช้ตำราอายุวัฒนะนี้ได้ ถ้าจะรักษาโรคเอดส์ต้องเสกด้วยบทพระพุทธคุณ108 ลูกพี่ลูกน้องของข้าพเจ้าเล่าให้ฟังว่า เคยพบคุณยายคนหนึ่ง อยู่บ้านเขากะลา อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ เมื่อหลายสิบปีมาแล้ว กำลังกวาดลานหน้าบ้าน เห็นท่าทางแข็งแรง จึงถามคุณยายว่าอายุเท่าไหร่ คุณยายบอกว่าอายุ107ปี แล้วถามต่อว่าท่านทานยาอะไร คุณยายก็ตอบว่าทานยาขนาดนี้คือยาอายุวัฒนะนั่นเอง ชาตะไคร้ แก้ปวดกระดูก ปวดหลัง ปวดแข้งปวดขา ป้องกันกระดูกผุ นั่งดูหนังสือแล้วตาลาย ลุกขึ้นมาแล้วหน้ามืด ป้องกันโรคไต เบาหวาน คอเลสเตอรอล ต้นตะไคร้ส่วนที่เป็นเปลือกไม่เอาใบ หั่นตากแห้งให้แห้งสนิท แล้วนำมาคั่วให้เหลือง เก็บไว้ชง หรือต้มกินน้ำเหมือนกินน้ำชา ลำไส้เน่า ราวปีพุทธศักราช 2499 ขนาดจิบน้ำนิดเดียวปวดแทบตาย คุณหมอที่โรงพยาบาลศิริราช ลงความเห็นว่าต้องผ่าตัดตอน 9 โมง ปรากฏว่าตอน 4 โมงเย็น หลวงพ่อจรัญหนีกลับวัดเลย แล้วผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสิงห์บุรีมาเยี่ยม พร้อมกับทำยาถวาย เป็นยาเทวดา ผู้พิพากษาท่านนี้ชื่อว่า มหาเทียบนองบุญนาค เปรียญธรรม6ประโยค เอาเกลือมา3กำ ให้หลวงพ่อจรัญหยิบเกลือกลั้นใจหยิบ3จับ แล้วเทใส่หม้อดิน ท่านสอนให้ท่องว่า พุทธังปัจจขามิ 1 กำ ธัมมังปัจจขามิ อีก1กำ สังฆังปัจจขามิ อีก1กำ แล้วก็ใส่หม้อดิน พอสตุเกลือหรือเผาเกลือในหม้อดินเสร็จแล้ว ก็ป่นเป็นผง เอาไข่ขาวไข่ไก่ ไข่แดงไม่เอา ใส่ลงไปแล้วคนให้เข้ากัน ท่องคาถาว่า พุทธังปัจจขามิ ธัมมังปัจจขามิ สังฆังปัจจขามิ เท่านั้นเอง หลวงพ่อฉัน1ช้อนข้าว ปวดดิ้นอยู่ในโบสถ์ สลบไป3ชั่วโมง ฟื้นขึ้นมาก็หาย สามารถดื่มน้ำได้ คุณหมอที่ศิริราชมีจดหมายมาถามว่าตายหรือยัง หลวงพ่อก็มีจดหมายตอบไปว่าหายแล้วด้วยยาเทวดา คุณหมอมาถึงวัดเลยขอจดยาไป พอดีแม่ยายหมอเป็นโรคเดียวกัน ก็ได้ยานี้รักษาหายอีกคน เสียงแหบเสียงแห้ง ให้ใช้วิธีนำกระเทียม พริกไทย โขลกละเอียดแล้วละลายด้วยน้ำผึ้ง ตกขาว ใช้สับปะรดทั้งหัว หมกปูนขาว3วัน ถ้ายังไม่สุกหรือฉ่ำให้หมกต่อ แล้วนำมาปอกทานตามปกติ โรคชัก เส้นเลือดหัวใจตีบ พริกไทยเม็ด โขลกละเอียด ทานครั้งละประมาณ1แคปซูล ยาแผนปัจจุบันให้ทานเช้าเย็น ตื่นเช้าแกว่งแขน 100 ครั้ง เตะขาขึ้น 100 ครั้ง แล้วอย่าเพิ่งไปล้างหน้านะ ดื่มน้ำสะอาดบริสุทธิ์ 5 แก้ว ถ้าอายุเกิน 45 ปี ให้ดื่มน้ำต้ม ถ้ายังไม่ถึง 45 ปีก็ไม่ต้องต้ม รับรองอุจจาระดี หูตึงหาย ปวดศีรษะซีกหนึ่ง น้ำตาไหล ปวดลูกตา รับรองหายเลยทีเดียว